ด่วนทลายรังแขกนานา นครบาลบุกจับเจ็ดต่างชาติหนึ่งไทย เปิดร้านตัดผมบังหน้า แต่แอบเปิดห้องลับค้ายานรก ตำรวจนครบาลเปิดปฏิบัติการเด็ดหัวเครือข่ายแขกขาวคาร้านตัดผมย่านนานา หลังสายสืบปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวล่อซื้อยาเสพติด ก่อนบุกจู่โจม รวบเจ็ดต่างชาติหนึ่งคนไทย พร้อมของกลางยาอี ยาไอซ์ โคเคน เห็ดเมา บุหรี่เถื่อนเพียบ เผยสุดแสบ เปิดห้องลับให้ลูกค้าเสพยาภายในร้านบังหน้าด้วยกิจการตัดผม พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งสแกนเข้มพื้นที่ท่องเที่ยวทั่วกรุง โดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกสำราญนวลมา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล จัดชุด On Ground ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว ลงพื้นที่ซอยสุขุมวิทสาม เขตวัฒนา จนพบกลุ่มชายชาวต่างชาติ ชักชวนให้ซื้อยาเสพติด พร้อมโม้สโลแกน ซื้อเดียวถึงยอดพีระมิด เจ้าหน้าที่วางแผนล่อซื้อ ก่อนเปิดปฏิบัติการทลายรังแขกนำโดยพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธี รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ร่วมกำลังศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติด กองบัญชาการตำรวจนครบาล และกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ บุกเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์ ห้า ชั้นกลางซอยสุขุมวิท พบร้านตัดผมแขกเปิดบังหน้า แต่ซ่อนห้องลับสำหรับเสพยา จากนั้นตรวจยึดของกลางเพียบทั้งยาอี ยาไอซ์ โคเคน เห็ดเมา บารากุ บุหรี่เถื่อน และเงินสดอีกกว่าแสนบาท การจับกลุ่มครั้งนี้รวบผู้ต้องหา แปด ราย เป็นต่างชาติ เจ็ด ราย จากอียิปต์ ปากีสถาน เมียนมา อัฟกานิสถาน และอิรัก รวมถึงหญิงไทยอีกหนึ่งราย ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน แต่ทั้งหมดให้การปฏิเสธพลตำรวจตรีธีระเดชเปิดเผยว่าแก๊งนี้ทำเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่ชัดเจน ทั้งเรียกลูกค้า เสพ ขาย และเก็บของผิดกฎหมาย เบื้องหลังโยงถึงชาวอาหรับรายใหญ่ ฉายาบังแคระ ขณะนี้อยู่ระหว่างขยายผลเชื่อมโยงอาชญากรรมข้ามชาติ และเครือข่ายยาเสพติดในย่านนานารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลย้ำเดินหน้ากวาดล้างกลุ่มต่างชาติแฝงตัวสร้างปัญหาในพื้นที่ท่องเที่ยวเพื่อฟื้นภาพลักษณ์ไทยให้ปลอดภัยตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มุ่งยกระดับความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวทั่วโลก